บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพมาจะอินทาจจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตงกังคาตัสสะพมะชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธินอุทธีนทีนทีชยชยหะโคลตลานิสัยในลายสายเสนาเมรุรัชพลนรชี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจปูตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุตธานามุขชา ชยชยวรุณมุขสัตตาชยจัมปะชยจัมปาทินาคกุละคันถก ชยชยคัจคน งตุลงสุกราผู้ชงสิหพยคทีปา ชยชยวรุณยมุขสัตตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสถานุชัยยา ชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังคลาลัญญาภคเว ชยชยวรุณยเขชยชยลักเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพรหมาสุลักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลาวิ อินโทจเวนะเตโยจักุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยลาโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจัทสะปะโรจะชยกัง เอเตนะชยเตชนะชยสถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมานัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคลีอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอวิเสเกสมพุทธานังอคปตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสุมุตโตจสุจิตังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเน เตอัตถลัทธสุขิตาวรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหตสหสัพเพหิยาติปิ สุนันตุพลโยเยเทวะอสมิงทาเนอธิกตาติคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินาสาสนังยากาจิปัตตานะเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธา ยุตตกาเลปวสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปทาวเตสังนิวาเรนตุจัสสพทาสุกายสุขังทิตสุ ขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวเนอนาคปิตตะ อาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจันโสสงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสัทธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสัทธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสัทธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทวโมจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคาเมยะนะปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธัมมโนภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภัทเทกัลโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพัง อาเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ชุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงกลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมะลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโยเยเทวะอสมิงทาเนอธิกตาติคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปัตติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโลนเตถวิหรมันทะเลเทราจมัชฌานมกาจภิกขโวสาลาวิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจอิสลาสัปปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอโทปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักกโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโควหัตตยะ จะหิตายะจะอัมเหระคตุสัตตโมสัพเพปิสัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะอัมเห อริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุติภาวายสัตตานังสมิทิงเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาตชังนิจังลักขันตุปุตตกังเอวังธเมนะราชโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตวตาจะอหิสัพพตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพตาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตากตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพระมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะลักขังพระมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานุสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ